เพราะว่าน้ำ
สบายดีพี่น้องฮัสสิตำบักฮุง
ตรงกอกนี่มันมันหยดสิ
อืม บักฮุงค่ะสิตำ เก็บบักฮุงสดๆมาฟัก สิตำบักฮุงกินกับเอื้อย
วันนี้มีขนมจีนสดมาจากเรนูมาจากบ้านค่อยด้วย ของเรนูเนี่ยเนี่ย
เรนูนคร
นี้ช่างมีมนต์ขลัง
คนใดพี่น้องถึกใจลิง
ได้พบคนไหนสมัยตะกี้ ผู้ว่ามาจีบกับเพลงนี่ตัว
ถึกใจโจร คนไหนผู้บ่าวมาจีบคนใดสมัยใดเอื้อย
สมัยสิบห้าอย่างสิบหก
<laughs> สิมาอย่างสิบหก
สิบเจ็ดกันนี้จากบ้านสิบแปดก็ไปทำงานบ่ได้บ่ได้กลับเมืองไทยอีกเลยค่ะปานนั้น จนกระทั่งอายุยี่สิบกว่าจึงได้เมื่อบ้านโอ้อยากเล่าประวัติเจ้าของเลยเนาะ
คนใด
อีหลีติบ่ได้เว้าเล่น
อืม มื้อหน้าก่อนมีเวลาเดี๋ยวสิมาให้เล่า
เล่าประวัติเจ้าของน่ะเขาอั่นสิบหน้ากระดาษกับบ่จบ โศกโซนเหลือเกิน
สุกสนเหลือเกิน
กว่าสิอยู่เป็น
แล้วสิมาตกยังอยู่มาเลย
เออบัดสิมันตกผัด มาอยู่มาเลใกล้เฮือนนี่ค่ะว่าโอ้ยเศรษฐี
ไปหอบจีบหอบแดนแทนที่สิได้เมียได้แบบเป็นเมียฝรั่ง
เศษหงเศรษฐีน้ำเขาก็บ่ได้เป็นนะ
เสอยากเป็นเศรษฐี
เงือดหลาย ไปอ้อมประเทศมาตายอยู่ล่างนี่เอ้ย ชีวิตของ
ใส่กางเกงยีนนะทุกคนขออาขาใส่ อาขาใส่ขันมักฮงพี่น้อง เห็นอยู่บ่บ่ปอบ่
ห่วย เขาเหลืออยู่ถ้วยเดียวหุงเขา ชีวิตของ ของยังก่อน
ของยัง เยี่ยมังสี
ชีวิตของหญิงหญิงก็ลำบาก
กินกันสองคนตรงใส่วางขานี่แล้วแสบสุด
อายมันใส่มาหุงบ่เนี่ยค่ะ
หายออกทวนทวน
อายมันใส่มาหุงค่อยหมดแล้ว
ว่ามันอายมันสิแห้งปานนันทะลุอันถาดขึ้นมาปานนันติ
เนาะกินอันยิ่งกว่าปลาหมึกอีกนะ รุนแรง
กะปิดองน้ำปลาพี่น้องค่ะ กินยิ่งกว่ากะปิดองน้ำปลานะคะ เลยว่าเอาใหายเลยเซล ปลาร้าคู่ใจ ปลาร้ากัญชา
แซ่บเด้อ บอกว่าที่ฟังว่าอะ อะไรนะแล้วนึกว่าเอื้อยว่าเล่น
อืม
ปลาร้าอะไรปลาร้ากันซ่าเอื้อยอะไรวะ เก่งมากว่ะเอ้า สีรอเลยเนอะไข่ปลาเว้ยลืมกินเลยสิ ได้เลย แซ่บอยู่บอกอือแล้วอืออยู่
มะฮุ่งกำลังเฮิมแต่เฮิมบ่หลายพอดีแซ่บ เฮิมหลายมันสีหวาน
ใหม่ทางไหลจนมาหุงสอยเบิด
โอ้ยอันนี้เขย่าเอา เพราะเขาเรียว
อันบอบางในทางจนนันมุนเบิด
อืม
ยายหน่อยอยู่มา
ทุกคน ได้บักหลาย
มาที่ละคนเรื่อย
เหลือเท่านี้พี่น้องค่ะ ไหนมาหุง
ติ๊กนายมันเอาไปถิ่มมันให้มันออก
มันสิออกอยู่บ่เอ่ย
ออกออกมันลังเทือมันกระซุก
อืมหวานแซ่บขนาดแค่นี้เลยนะ แซ่บมาก
เด้อมาพริกกันอยู่ในอันกระปุกหันเด้อใส่ สี่เม็ดกับพ่อหามเกินเผ็ดค่ะ เอาในกระปุกหันเด้อ
กำหนดอีกมาเพชรกัน ตำบะหุ่งค่ะพี่น้องใส่หมักเพชรไปแล้ว กับกระเทียม ตำก่อน
เสียดายไป บริแซ่ข้าวเหนียวเนาะ
กินกับข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นเนาะแซ่บแซ่บ
พริกมาจากเมืองไทยนะมันจะเผ็ดมาก
เผ็ดกับพ่อกับเผ็ดกระเทียมอีกมัน กระเทียมหันกับบ่ใส่ด้วยนะสามขีดค่ะ เทียมบ้านเฮา
กระเทียมไทย
เทออกมัน ติดตัวไทยนี่
ใส่น้ำตาลปี๊บเอาเอ้ยเออห้ามลืมซ่อนเอาซ่อนให้หมอเนี่ย
น้ำตาลเอื้อกระปรุงอัน นะหันละใส่ก่อนนึงกับพ่อ
ใส่หน่อยเดียว
เออ ว่าข้าวโพดกระไดยังสุเอาเขากล้องอายเขา
น้ำตาลปี๊บนิดนึง
มะเขือมันท่านใหญ่เออเก็บให้หลายคนน่ะมะเขือสามสิบสี่สิบเม็ด
ผงนัวนิดหนึ่ง มะกอก มะกอกอีหลีได้พี่น้องบ่แม่นมะกอกตัวเด้
มันมากอกกี่ตัวเด้อมากอกอีหลี อ๋ออยู่นี่ก็มีติ
พี่แกกำลังเก็บผักอยู่จัดผัก
อันนี้ผักเขาสิเอาไปแกง
จะบอไปล้าง สะเด็ดน้ำไว้
นี่เด้เดี๋ยวจัดอันนี้แล้วนี่
บักเลน มะเขือส้ม ล้างเกลือ
ก็ออกมาให้เอื้อยเอื้อยนึกว่ามันเบิดแล้วเบิดรุ่นมันแหละมัน อืมไอ้มัน นี่นะแม่ สะอมเฮาก็เก็บบ่แล้วซะ
จะจับกระปุ่นแล้วล่ะติ
จับเรียบร้อยแล้ว ก็ได้หน่อยเถอะสะอมเฮาแต่ที่นี่นะ
ปาด
หน่อยเด้
หนูเอาหน่อยเดียวพอแล้วเอาไปให้พี่
ต้องไปตอนอีกก็ยังตอนอยู่
พี่ละ บ่เอาหลายแล้วกินบ่เบิดดอกคนเดียวหรอก
ไอ้จอยมันสิไปอันนั้น
เออ
มันสิไปแกงแท้
ล้างล้างผักซีน้ำเด้อเฮามักกิน
เออนั่นแหละ สีด่างผักชีซื้อมาสองกันมาซื้อมาให้น้ำยาป่ากินได้นี่โอ้ยติดปลาทูอยู่ ปลาทูอยู่เฮือนยาพุ่น
น้ำปลาร้ารสเด็ดเรานะทุกคน บ่ทันแล้ว น้ำปลาร้ารสเด็ด
ต้มเมื่อวานมาเหม็นค่ะปะ
แน่ใจบ่บ่ใส่อันมะนาว
ส้มติ๊กมะเขือเลนกับมัน นั่น เมื่อวานเอ่ยตามเอ่ยยังบ่วันก่อนเอ่ยตามเอ่ยยังบ่ใส่มะกอกหันส้มคือหยังนี่ตัว แน่ใจบ่ว่าลิน ก็สิปาดเอาหากมันไว้ตำเจียว ผักซีหายากติ๊กเอ้ยเพื่อสิหาได้ เก็บไปก่อนหาง
แซ่บ
น่ะเห็นบอกแล้ว บ่เชื่ออีแม่ ข่อยปรุงแล้วไงข่อยปรุงแล้วแล้วบัดนี้เฮาก็ชูรสเฮาก็ใส่แค่ช้อนเดียวน้ำตาลก็ก้อนน้อยนะบ่ต้องใส่หลายคือหรอกปกติเฮาตำบ่ต้องใส่หลายแม่นบ่
แม่น
อันนี้บ่ต้องใส่หยังเลยเอ้ยปรุงแล้วไง ใส่ลูกขึ้นมาว่าแม่นแม่นแม่น แต่เฮ็ดบาปลูกข่อยก่อน
เหม็นอยู่ดอกแต่อ้ายก็กินคือกัน
มันบ่ได้กินได้ติมันอยากกินตำบักแตงพุ่น
เออมันอากินตำแตงไอ้ไผ่
ไผ่มันมากินตำบักแตงมะฮุงมันบ่มากมันว่ามะฮุงมันแข็ง
มันแข็งอืม ตำแตงนี่โอ้ยโซยเอาโซยเอา
ตำแตงนี่กระปุ่นเนี่ยเบิดสองจานแล้วนางก็กินผักบ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ลูกกันนะ
อืม
กินเผ็ดบ่ได้ละ มันบ่ได้กินโดนนะ
อืม
ใส่มันละสองหน่วยสามหน่วยหน่อยหน่อย อันหนังหมูกับบักหลายนึงเลยถ้าเรามีเวลาเฮ็ด
อืมซีมก่อนพี่น้อง
กำลังเครียดอยู่ช่วงนี้
เออเดี๋ยวมันก็ผ่านไป
บ่ดี หยังเฮ็ดซั่นดอก โอ๊ยบ่ได้ไปเอาปลาทูมาทอดเนาะสูลืมละ
กลับมาถั่วพูพี่น้อง แซ่บ อืม ฟินมาก ก็
มื้อหน้าเอื้อยก็บ่กินข้าวแลงเอื้อยก็เฮ็ดเมี่ยงกินซะ
ได้ มันมีหมองวาง สิควัดปลาแดกลงอืมสิควัดปลาแดกว่าสั่นสิควัดส้มตำลง อืม
ข้านย่างไปเฮือนเราบ่เปิดหลังบ้านให้เอื้อยต้องย่างไปทางหน้า
แซ่บแฮะ
โยกก็ซื้อปลาแดกมันแซ่บแฮงกันซานะ
แซ่บแฮง
ที่ไหนเอาโลโก้มันที่ไหนได้เฮาปรุง
ถั่วพูเก็บสดๆจากสวนปลอดสารพิษนะทุกคน กินได้โลด
พุ่นน่ะฮอดบ่ล่างได้พุ่นน่ะ
บอก
โอ้
วิตามินซีสิออก
ปวดคอหมูหมดเสีย
อืม หอมมะกอก
สิ้นน่ะแดกไปให้